วันนี้คุณกดไลค์แป้งบอยหรือยัง ถ้ายังแล้วก็ กดด้วย ก็กดให้หน่อยนะคะผมครับ โอเค วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า I am Part-time Worker นะคะ เป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นพนักงานกะกลางคืนในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็มากับหมิวและก้องเหมือนเดิม แต่ว่าเกมนี้มันเล่นได้คนเดียว เพราะงั้นก็เสียใจด้วยนะพวกมึง
งั้นไม่ดูแล้วกันนะบ๊ายบาย
เออไม่ดู
อย่าเพิ่งไปดิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเป็นพนักงานที่ดีได้ไหมนะคะ ตั้งแต่นี้ไปที่นี่จะเป็นของกูแล้วเอ้ยนี่ลูกค้ามาแล้ว
นี่สามแล้ว
ซื้ออะไรดีครับ ลูกค้าซื้ออะไรดีคะ อยากได้อะไร
แต่สแกนจ้ะสแกนจ้ะ
เออ แล้วมึงทำตกพื้นเนี่ย
พื้นพื้นที่พื้นที่พื้น
เอ้ย ได้แล้วหนึ่งพันไลค์
อืม
เรามีทั้งอาวุธที่เอาไว้สำหรับฟาดได้ แล้วก็สแกนด้วย เอ้ย ใครอะไรวะ
อุ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยใครหัวเราะเยาะ
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่น
เอ๊ะ
ฉันรู้สึกเหมือนบ้านเลย บ้าหนอ มึงบ้าหนอ มึงบ้าหนอ มึงกลับบ้านไปเลยคุณป้าซื้ออะไร
เออ
ป้ามาอะไรอ่ะ
เอ้ย
มันคือเครื่อง
ป้ามึงรอกูแป๊บ
ไหนวะ
ทำอะไรอ่ะ
มึงดีเลเชียนแม่ มึงเหรออร่อยเหรอ มึงแดกเออ
ถัง
เออเออไอถังถังถัง
ถังถัง
ทำอะไร
มันใช่ไหม มันใช่ที่เต้นไหม
ป้ารอนานแล้วป้ายืนมองเลย
ปลาปลาปลา
มา
อะไร
รอละ
ป้าป้าป้ากลับมาทำต่อละ
รอรอรอเลยแป๊บหนึ่ง
มึงรอกูแป๊บ มึงรอกูแป๊บ
เออ เอ๊ะ
ฮะ
บ้านมึงเป็นที่ขี้เหรอ
โอ้โห
มีขี้ที่บ้านดิวะ
โหจังวะไอ้สัส
ซื้อร้านกูมึงก็ต้องเป็นคนที่ดีหน่อยนะ เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว เออ เอ้ยรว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 ยนะกู
อืม
มึงโยนเลยเหรอ
อ้าว
เฮ้ยโยนเลยเหรอ
เฮ้ย
มึงมึงวางดีๆไม่เป็นเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว
งั้นซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ทำทำอะไร
แต่พระมาทำอะไร
อะไรอะไร เอาผิดคน
อ้าว
เอาผิดคนเอาไอ้เหี้ยสแกนดิ
ไอ้นี่มาเต้นเฉยๆเหรอ
สแกนสแกน
สแกนดิ
ไหนอะ
เอ๊ะ
เอาเอา
มันใช่ที่ไหม มันใช่ที่ทำกับข้าวไหม
เฮ้ย
กว่ากว่าจะเจอตายห่าไปแล้วสองตัว
<laughs> กูฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปแล้วสองคน
เนี่ย
อุ้ยสั่งเยอะเลย
โอ้โห โอ้โหมา
รวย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 
รวยรวยรวย
สบายสบายแล้ว สบายสบายแล้วกู
เอ้ย เกมมันก็ไม่ได้ยากแค่แค่แค่เจอใครก็ฟาด
มันวิ่งออกจากร้าน
เออ
เฮ้ยมันขโมยของวะ
เอ้ยไม่ไม่
เฮ้ยอะไรใครขำอะไรอะใครขำอะไรอะ
เออ
ใครข่าววะนั่นน่ะมันแดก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 
ผลไม้ สุขภาพดี ไหนคุณมีซื้ออะไรบ้างวะซีเรียล
ระแวง ระแวงระแวง
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ พี่จะย้อมผมเป็นสีดำแล้วเป็นสีเขียวทีนึงเหรอ
เออ อุ้ยสองตัวเลย
เฮ้ยใครหัวเราะ
สองตัว
ใครวะ
ใครวะนั่นไงอีป้านั่นป้า
สองตัว ไกลไป อ้าว
อืมมึง
เอา
ต่อหน้ากูก็ไม่เว้นแล้วมึงแดกอะไรวะนั่นอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนะมึง
มึงแดกครีมอ่ะมึงแดก
แบกแบกแบกมือ
แดก
ครีมอ่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เออ <laughs> ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
คนอยู่ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
มึงมา กางเกงในแม่มึงสิ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมัมมัมกู๊ดบอยกู๊ดบอยมัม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 เก่งมาก
เอ้า
เฮ้ยเมื่อไหร่อีกคนนึงอ่ะมึง
เอ้ยอีกคนหนึ่งมันมีคนแบบดิสเครดิตร้านมึงอยู่อะ
ทำอะไรวะ
เอาไม่ใช่
เอา หลังร้านหลังร้าน
ตรงไหนวะหลังร้านหลังร้าน
เอ้าไอ้อยู่ไหนวะ
อุ้ยสี่ตัวแล้วอีก ทำอะไรอะทำอะไรอะ
นี่
มันใช่ที่ไหมมึงขุดดินทำไม
หลังร้านเอ้ย
ทำอาหารมึงทำอาหาร
นี่ไง
อืมนี่ไง
งัดจักรยาน
งัดงัดจักรยานงัดจักรยาน
บอก บรอกโคลี่แม่มึงสิบรอกโคลี่เออ
ในร้านแน่เลย
กูจะฟาดให้หมดเลย
เออในร้าน เออนั่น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 
นี่ไงนี่ไง อะไรอะไรอะไรมึงโดนมึงโดนเนี่ยกูต้องมาเสียลูกค้าก็เพราะพวกมึงมันเริ่มเยอะแล้วว่ะ
ร้านเริ่มดังเริ่มดังในละแวกนี้
เออดังแล้วเนี่ยตั้งหนึ่งหมื่นสี่พันไลค์แล้วแล้วทุกคนจะกดไลค์ถึงไลค์เท่านี้ได้ไหมอ่ะ
อ่าเริ่มดัง
เฮ้ย
อุ้ยใครใครใครทำอะไร
มึงคิดว่ามึงเป็นมึงเป็นกุ้งแช่น้ำปลาเหรอ
ทำ เอ๊ะ
ไม่ต้องแดกกลัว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 
กลัวกลัวมองมองมอง
กลัวกลัวกลัว
ว่าจริงๆเราไม่ต้องไม่ต้องคิดเงินตรงเคาน์เตอร์ก็ได้นะคิดเงินข้างลูกค้าเลยก็ได้เลย
เออ เออ
เอ๊ะ <coughs> เอ๊ะ ในกรณีนี้เรียกว่า
มึงว่าเขาคนดีไหมแต่แต่คนดีไม่เอาอย่างนี้เข้ามานะ
แต่มันมีคนแดกอยู่ไง
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลยมึงก่อนแล้วเนี่ย
มึงแต่เขาจะ เขาจะมาซื้อ มาซื้อไง เขามา
อ้าว
เอาเขาเป็นคนดีว่ะ
ซื้อ ตัดสิทธิ์คนอื่นจากภายนอกนะคะ ทุกคนดูไว้
มึงจะมาหาเสียงอะไร
เอ๊ะ
มึงบ้าหรือเปล่า
กูไม่น่าใส่หูฟังเลยว่ะ
มึงเอ้ยอะอะไรใครข้างบน
เอ๊ะ
ง่วงก็กลับไปนอนที่บ้านนะมึงอะ
อีกนี้จะนอนที่โรง
เออมึงนอนงั้นมาเลยนะเตียงใหม่มึงอะมีเขาโมโหเลยที่กูคิดตังช้าใจเย็นดิป้า
ดิสเครดิตเลย ใคร
งานก็เยอะเห็นไหมเนี่ยมันทำคนเดียวไม่ไหวอะ
ใครมันมาแลบลิ้นใส่มึงเนี่ย
ไอ้คนนึงคือใครวะ
เยอะเลย
นั่นน่ะ
ว้ายว้าย มึงทำอะไร
เออเอาไอ้เหี้ย
ไม่เหลือเลย
อ้าว
เหี้ยเอานะ
อ้าว
มึงปาอะไรพังเลย
อะไรอะไร
อันนี้คือว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่า
โอ้โหเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย ๆ ๆ ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตกใจหมด
เออ
ต่อหน้าต่อตามึงก็ยังจะทำนะ หยิบให้มันดีๆมันยากเลย
อะไรเนี่ย
Welcome
เอ๊ะ
มึงใครมึงใคร Welcome บ้านสิ
<chuckles>
Welcome ช่วยกูขายเฉยชีวิตแต่ละมื้อแต่ละ
เออ
เออฮะ
ให้มึงมาเต้น B-boy ตรงเนี้ย <chuckles>
โอ้ไงตูดบี้เลยมึง
โอ้
ฮิปิกีเออ
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
อะไรวะ ฉัน ฉันเนี่ยเมามากฉันขยับไปไหนไม่ได้ละเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยมึงเอ้ยเดี๋ยวช่วยให้ตกใจ
เออ ๆเออ
เออ
เฮ้ย
น้ำอะไร
อืม
โอ้โห
ฟังเลย
โอ้ยโอ้ย
เอ๊ะ
ตังเออมึงไม่ลูกค้ากูตายไปสองเลยเอ้ยกูได้คิดตังค์สักทีมาเอาของมากูจะตั้งใจขายของละเพิ่มยอดขายให้ร้านเราแล้วเราจะได้มีคุณภาพอุ้ยของขยะหายไปแล้ว
อ้าว <chuckles> คำถามคือ ลูกค้าเห็นร้านกูกำแพงทะลุหลังคารั่ว อย่างเงี้ย จะกล้าเข้าอีกเหรอ?
นั่นสิ
เขาเรียกว่า open air ไง
เฮ้ย
เชี่ยผี
เฮ้ย เอ๊ะ
เว้ยระเบิดลง
โอ้
ได้ตังค์ด้วย
แล้วแล้วผี
ไม่แต่คำถามคือไอ้อันนู้นผี
มึง เอ๊ะมึงมึง
กลัวอะไรฟาดไปเลย
อ่ะอาจจะดีอาจจะดีอาจจะดีก็ได้ใครไม่ทำ
หรือจริงๆอาจจะมาซื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ๊ะ <chuckles>
ต้องกายกรรมกายกรรมตรงนี้
<chuckles>
เออ ยิมนาสติกเออมึงบี้นี่มึงบิดขากลับบ้านเลยเฮ้ยถึงคนใคร กูเห็นแล้ว มึงรักโลกมากเหรอกินดินกินหญ้า
เออ
อาหารฟ้ากินยุงไงสัสเฮ้ยทันจิโร่
อืม
ทันจิโร่ขนเนสโกะมา
เฮ้ย เฮ้ยแต่มึงผีมันเดินช้ามึงคิดว่าแบบเราต้องจัด
ผีมันยังไม่ผึ่งเลยอะ
ไม่มันต้องแบบเราต้องจัดการผีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ผีมันอาจจะอยากมาซื้อของก็ได้มึงอย่ามึงอย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกนี่วะ
ไม่ เออ เออมึงอย่าตัดสินคนที่ภายนอกได้เปล่า
ผีมันก็มีหัวใจเว้ย มึงดูก่อนร้านกูเนี่ยเขาเรียกว่าสมรสเท่าเทียมรับ
อืม ม <chuckles>
ย้ายไม่ได้ย้ายไม่ได้เขาเตะ
อึ้งเลยกู
มึงแตกอีกแล้วนะ
แล้วเคาน์เตอร์กลับที่เดิมไหมมึง ไอ้ที่ตู้แช่อะ
ตู้แช่กูหายไปแล้ว
เออ <chuckles> ดูผีหน่อยแล้วกัน
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ๋อฮะ
อะไรอะไรมึงออนเซ็นไปที่เปล่า
เฮ้ย มึงไฟกระพริบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร
ไฟกระพริบ
มาแล้วผีมา
ผีมาผีมา
ผีจะมาแล้วผีจะมาแล้วผี
แล้วไฟกระพริบเลย
ผีมาผีมา
จะมาแล้ว
ไฟพริบ
มึง อ ไม่ มึง มึงมึง
อะไรอะไร
มึงมึง
บู
บู
อืม
กูตลกกับมึงเหรอมึงตลกกับมึงเหรอเป็นผีกูก็ตีมึงได้อะไรอ่ะ
ไม่ แล้วมึง
เฮ้ยไม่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 เขาคนนี้คนนี้คนนี้นี่ไงเขาตั้งเปิดหมวก
มึงจะเล่น music เชี่ย เอาเอา
อ๋ออ๋อ
เออ เออ
ไปนอนที่บ้านนะนี่ไม่ใช่หมอนมึงมาค่ะมาค่ะมากันเลยมากันเลยของซื้อของขายแป้งบอยสโตร์แป้งบอยมาร์เก็ตยินดีต้อนรับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อือฮึ
เพนมึงกูเห็นเพนกวินด้วย
ฮะเพนกวิน เอ๊ะ
เอ๊ะ
กูเห็นละ
เออ
เฮ้ย อย่าเดินนะ
เออน่ารักอะมันจะแปะใครทำอะไรในร้านกู
แล้วไข่มันเป็นเหี้ยเหรอ
เอ๊ะ
ทำอะไร
ว้าย
พังหมดเลยเนี่ยเพนกวินมาแล้วเพนกวินมาแล้วซื้อของเร็วลูกซ่ามาไอ้ซื้ออะไรดีฮีเตอร์ไปกลับบ้านใช้ที่บ้านไหม
เพนกวินมาแล้วเพนกวินมาแล้ว รีบ รีบจ่าย รีบ
กวินซื้อ
เดี๋ยวต่อ
ๆโอ๊ยน้องมามองเรา
อะไรอ่ะ
ต่อไปนี้เราจะได้ดูแล้วนะว่าเพนกวินอ่ะ
น้องมองเรา ว้าย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่ารัก
น่ารักอ่ะไปไหนอ่ะ
<chuckles>
เรื่อง
เดี๋ยวนะกูย่อไม่ได้เฮ้ยมันเอาไปเลยเมื่อไรทำทำทานให้น้องอ๋อกูเห็นกูเห็นละ
อ๋ออ๋ออ๋อ เห็น
หนักเหนอมึงหนักมากเหรอเพนกวินก็ให้
มึงแต่
ไหนขอ
ไปน้อง
เนี่ย
หนึ่งเฮ้ย
น่ารัก เฮ้ยนี่มันคุณปู่คุณโอกานากิคุณก็มาซื้อของไปกินกับทันจิโร่นั่นเอง
โมโห
ออกกำลังกายตรงนี้
เอ๊ะ
บิดบิดตูดด้วย
เฮ้ยมึงตูดปิดไปดิ
โอ้โฮ
โอ้ยขี้ของเยอะกูขี้เกียจคิดตังค์
อืม
<laughs> เยอะเกินมึงซื้อเยอะเกิน อะไรเฮ้ยมีรถมามีรถ
โอ๊ย
มึงรถมาแล้วรถมาแล้ว
มา มีรถมามีรถมาจอด
ทุบรถได้ปะ
เฮ้ยระเบิดเลย
โอ้
เฮ้ย
อุ๊ย
เอาไปไหน
เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปเล่นเกมที่บ้านมึงมาดูอะไรที่นี่ เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจจับมึงหนาวเป็นเอสกิโมเหรอ สนุกไหม สนุกไหม สนุกไหมโทรศัพท์หลังร้านเฮ้ยหมดสักทีหมดสักที
แอบมาดูคลิปพี่แป้งบอย
เออดูคลิปกูก็ไม่บอกเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เนี่ยมึงโทรหาผู้จัดการเดี๋ยวนี้นะได้เลยเดี๋ยวโทรให้ป่ะอืมมึงหลับไปเลยสองอะไรวะ
อ้าว <chuckles>
อ๋อเออเออ
โอ๊ย มึงอะไรฉันโมโหมาก
มึงโมโห
โมโหอะไร กูก็โมโหเหมือนกันนั่นแหละ ชูนิ้วกลางเหรอเป็นที่ที่เหมาะกับการฝึกซ้อมดีนะคะได้เลยนี่มึงตีลังกาแอนเลยดิ
ว่าปลากลัว
โอ้ สแกนดี
กูไม่กูไม่ไหวเลย
ๆ นี่มีคนหัวเราะเยาะ
เออ
เอ้ยกูไม่ขายแล้ว กูไม่ขายกูไม่ขายแล้วกูไม่ขายแล้วกูไม่ขายแล้ว ไม่ต้องเข้าร้าน ปิดถาวรนี่กูไม่ขายแล้ว <laughs> กูไม่เล่น
ลาก่อนไอ้
เกมอะไรวะ กูไม่เล่นละ <laughs> เป็นกิจการไปเท่านี้ไปละ